สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แป้งนะคะจะมารีวิวนี่นะคะ แกะคิบุนะคะที่ซื้อมานะคะนี่นะคะ ก็ให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเขียนว่าคิบุเนาะแล้วก็นี่แพ็กเกจเป็นอย่างนี้นะคะ คืออันนี้มันหลุดนะเดี๋ยวแป้งค่อยใส่เพราะว่าแป้งทำหลุดเอง แล้วก็มีรายละเอียดติดอยู่แล้วก็มีคำว่าคิบุนะคะ แล้วก็มีแกะอ่อนๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่า do not eat นะคะ ก็คือห้ามรับประทานนะคะ แล้วมีแกะน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็มีดีนะคะ เดี๋ยวแป้งขออนุญาตเอามันออกจากถุงก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแป้งก็ จะให้ดูแพ็กเกจอย่างเดียวก่อนนะพาสกุชี่ออกไปแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เป็นแพ็กเกจอย่างเดียวนะคะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวตัวสกูชี่เลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวแป้งขอตั้งมันไว้บนแพ็กเกจนะ อะค่ะ โอเค นี่นะคะ ก็เป็นตัวสกูชี่นะคะ นี่คือตาของมันนะคะ นี่คือจมูก นี่คือปากนะคะ แล้วก็หู แล้วก็ขนสีขาวนะคะ กลิ่น มันบอกไม่ถูกอะมันเหมือนสตรอเบอรี่ แล้วก็ขนมปังนะคะ โอเค ลายเส้นก็นี่เลย เห็นไหมเห็นไหมลายเส้น ลายเส้นคิบุ
ส่วนสภาพอากาศทั่วโลกก็เกิดวิกฤตในหลายพื้นที่นะคะ
ให้ดูใกล้ๆคิบุ
อย่างเช่นที่สเปนเกิดน้ำท่วมหนักในรอบ 20 ปีขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐก็ถูกพายุหมุนพัดถล่มค่ะ
นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวแป้งจะบีบเลยแล้วกันนะคะ slow นะคะ slow มากนะคะ
ฝนที่ตกหนักตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในเมืองอลิกันเต้ของสเปน
ของคิบุนะคะ
ส่งผลให้น้ำท่วมฉับพลันนะคะ
โอเคบีบ
น้ำในแม่น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมถนนหลายสาย กระแสน้ำที่เชี่ยวก็ยกภูเขาขวางทางไหลไปตามกระแสน้ำแล้วก็พัดสะพานริมทะเลพังถล่มอีกด้วยค่ะทางการต้องประกาศหลีกเลี่ยงพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมชั่วคราว
slow มากนะคะโอเคนะคะนี่นะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ